สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคมนะครับ แอดมินจะมาอัปเดตเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำล่าสุดนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ให้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ล่าสุดนะครับอยู่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ ขณะนี้อยู่บริเวณด้านตะวันออกของเวียดนาม มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือนะครับ หลังจากนั้นคาดว่าจะเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งประเทศเวียดนาม และขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนบนจีนทางตอนใต้ต่อไปนะครับ ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ส่วนผลกระทบนะครับ ดึงลมหนาว หรือบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ให้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ และเตรียมเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้พลาดข่าวสารดีของช่อง อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ